ก็ สวัสดีครับ เรากลับ มาไลฟ์กันอีกรอบแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ วัดเขาตะเกียบนะครับโอ้โหบันไดสูงมาก เป็นหนึ่งใน แลนด์มาร์กนะครับ ก็ ใครที่มาหัวหินนะครับ ต้องมาแวะ ครับผม ก็ ข้างบนนะครับจะเป็น จุดชมวิวนะครับ แบบ พาโนรามานะครับผมที่เมื่อวานเราบอกนะครับ ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพามา ผมไม่ค่อยชอบการเดิน เท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะบันไดสูงๆนะครับ แต่ก็มันอีกไม่กี่ขั้น สูงไหม ถึงละ โอเค สวัสดี วันนี้มีใคร ไปไหนไหม หรือ อยู่บ้านกัน โอเคถึงแล้ว ไม่รู้ว่า หนักกระเป๋ากล้อง หรือว่า อายุเยอะแล้ว โอเค อันนี้ก็คือ อ่า นี่นะครับ ก็ จะเป็นจุดชมวิวนะครับ หัวหิน คนดู หนึ่งคน โอเค ตั้งหนึ่งคน โอเคครับ เหนื่อย เดี๋ยวเราให้ ให้ดูวิวข้างล่าง หอบจริงจัง ไม่ได้แกล้ง อ่ะ ดู เห็นไหมครับ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เลย อ๋อ แล้วก็ใครที่มาที่นี่นะครับ มีคำแนะนำอย่างหนึ่งว่า พยายามเก็บสัมภาระนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า น้องลิงเยอะมาก ที่นี่ลิงเยอะมากเลยนะครับ ขับรถทางขึ้นมาก็ ชะลอความเร็วระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับผม วันนี้ อ่า วันแรก วันที่หนึ่งเนาะ วันปีใหม่นะครับ ก็จะมีคนมาทำบุญกัน แต่ว่าวันนี้ เราจะกลับ กรุงเทพแล้ว เพราะว่า ผมไม่ได้แพลนว่าจะมายาวนะครับ ตั้งใจจะมาแค่คืนเดียว เหนื่อย ใส่แมสยิ่งหายใจลำบาก สวัสดีสามคนที่อยู่ดูด้วยนะครับผม ก็ ทำอะไรกันอยู่ ทักทายหน่อยเมื่อเช้าพาไปดู แสงแรกมาแล้วนะ พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็ ผมมาหัวหินนะครับ เคยมาถ่ายพระอาทิตย์ขึ้น ตรงจุดนั้นนะครับ ก็จะเป็นจุดตรงบริเวณศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับผม จะเป็นจุดที่ถ่ายง่ายมากเลยนะ เพราะไม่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 มีภูเขา ไม่มีอะไรบังนะครับ ก็ถ้าวันไหนฟ้าโปร่งไม่มีเมฆ หรือ ฝนไม่ตกนะครับ ก็ จะเห็นชัด คนเหลือตั้งหนึ่งคน อ่ะ ให้ดูวิวอีกทีหนึ่ง เห็นไหม สวยไหม มองไปไกลๆนู่น ก็จะเป็น ตรงหาดนะครับ เห็นไหม หาดตรงนู้น โกโปรมัน ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ก็คือหาดที่ เมื่อเช้านะครับ เราไปถ่ายอ่ะตรงวัดเขาตะเกียบแล้วครับ จะห่างจาก บริเวณชายหาดหัวหินที่เมื่อวานเราพักอยู่นะครับ ห่างจากที่พักประมาณแปดกิโล นะครับผม แต่ว่า เราขับมอเตอร์ไซค์มาก็ไม่นานนะครับ ใครที่มาก็ แนะนำว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ควรมาแวะนะครับ รอสถานการณ์ดีขึ้นนะครับ ใครวางแผนจะมาเที่ยวหัวหินก็ มาแวะมากราบนมัสการพระพุทธรูปนะครับที่นี่นะครับ มาชมวิวถ่ายรูปสวยๆนะครับ จริงๆมุมตรงบันไดเนี่ยถ่ายสวยมากนะครับ ผมเคยมาถ่ายทีหนึ่ง เออ ยังจำความรู้สึก ตอนที่มาได้ เนี่ย มันจะต้องถ่ายกดลงไปประมาณนี้นะ เนี่ย ประมาณนี้ นะ อ่าเขาก็ให้คนยืนอยู่ตรงกลางเสานี่เลยนะ แล้วก็ถ่ายลงมาอย่างนี้ ถ้าถ่ายกดลงมาอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นวิว ข้างล่างด้วยเห็น ความสูงของบันไดด้วยนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตเป็นยังไงบ้าง โอเคมีคนดูอยู่สองคน เดี๋ยวให้ดูข้างในตอนนี้เหมือนคนจะเริ่มเยอะละ โอเค ประมาณนี้นะครับเราก็ อีกอีกตรงบริเวณหนึ่งนะครับที่คนแนะนำมาก็คือ หลังจากที่มาสักการะพุทธรูปเสร็จแล้วนะครับก็จะเอาเหรียญนะครับ เคาะระฆังนะครับ เคาะเนี่ยยาวไปเลยนะ เคาะยาวไปเลย ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเหมือนกันนะครับ ผมก็มานะครับผมก็เคย เคาะเหมือนกันนะครับ แล้วก็มองไปข้างล่างไม่รู้เห็นไหม ตรงนู้น นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นบริเวณจุดจอดเรือนะครับซึ่งเป็นเรือ ประมงนะครับก็จะมี อ่าร้านค้านะครับเป็นร้านอาหารซีฟู้ดนะ กุ้งปลาหมึกหอยต่างๆหลายแหล่นี่ถือว่าสดมากเลยเพราะว่าขึ้นจากเรือมาก็ยกขึ้นร้านเลย นะครับใครชอบอาหารทะเล แวะมาเขาตะเกียบ ได้ทั้งไหว้พระด้วยได้ทั้งถ่ายวิวสวยๆด้วยได้ทานอาหารทะเลด้วยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ เห็นมุมนี้แล้วก็คิดถึง <laughs> จริงๆเรามากี่รอบมันก็บรรยากาศเดิมเนาะมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ แค่ว่าวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดองศานะครับก็ เป็นวันที่อากาศเย็นแต่แดดเปรี้ยงนะครับผม โอเคสวัสดีสี่คนที่อยู่ด้วยกันนะครับทำอะไรกันอยู่ เหลือสามคนแล้ว ก็ อาจจะปิดไลฟ์แล้ว เพราะว่า มันก็มีแค่นี้เนาะ มีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยว แต่จากตรงนี้นะครับ จะลองดูว่าจะไปแวะตรงไหนได้อีกนะครับเพราะว่า รถไฟกลับเรานะครับมันรอบบ่ายสอง ก็ถ้าแวะทันเดี๋ยวจะแวะอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ว่าน่าจะช่วงสถานการณ์ช่วงนี้ด้วยนะครับตามที่เที่ยวต่างๆคนมันก็เลยค่อนข้างน้อยนะครับมันก็เลยจะดูเงียบเหงาดูแบบ เงียบๆก็ถ้าคนชอบนะก็ก็โอเคนะครับแต่ว่า เป็นไปได้แนะนำว่า รอสถานการณ์สงบก่อนรอสถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ปลอดภัยขึ้นกว่านี้นะครับแล้วก็ ใครจะมาก็ ค่อยกลับมาในวันที่ทุกอย่างมันโอเคแล้วนะ เนี่ยผมเอาไมค์ออกมาผมได้ยิน ต้องทางนี้นะ นะ โอเค ขอบคุณสามคนที่อยู่ดูไลฟ์ด้วยนะครับไปแล้ว เจอกัน ครับ